นี่ก็คือสภาพไม้อวบน้ำกุหลาบหินของปุ้ยหลังจากถูกลมพายุพัดกระหน่ำไปเจ้า ต้นไปตางซ้าย กระถางไปตางขวา ดินปลูกบ่ต้องอู้ถึงเลยเจ้า ถ้าเป็นต้นไม้ชนิดอื่นๆ หากเจอสภาพแบบนี้บอกได้เลยว่าบ่รอดเจ้า แต่สำหรับต้นไม้ในกลุ่มกระบองเพชรกุหลาบหินแบบนี้ ปุ้ยบอกได้เลยว่าต้นไม้กลุ่มอื่นจะต้องอิจฉาแน่นอน วิธีแก้ก็ง่ายมากเจ้า แค่นำไปปลูกใหม่เท่านั้นเอง เติมสตาร์เกิลจีไปเล็กน้อย เติมปุ๋ยออสโมโคสไปอีกนิดหน่อย แล้วก็กลนๆๆแบบนี้ หลังจากนั้นนำน้องลงไปปลูกได้เลยเจ้า จากนั้นก็ตกแต่งหน้าดินด้วยเม็ดดินเผาป๊อปเปอร์แบบนี้ลงไป หดน้ำหื้อชุ่ม แค่นี้เฮาก็ได้ต้นกระบองเพชรแคคตัสของเฮากลับมาสวยงามเหมือนเดิมละเจ้า หากเจอปัญหาแบบนี้ก็บ่ต้องกังวลใจไป นำวิธีของปุ้ยไปใจ๊ได้เลยเจ้า